เดินทางมาร่วมงาน
โรงเรียนก่อนแล้วกันครับ โรงเรียนนี้ใหญ่ที่สุดในอำเภอท่าตะเกียบ
มาโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุด
หนองข้อครับ
โรงเรียนบ้านหนองข้อค่ะ
ขอไม่ให้อยู่ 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 แล้วเมื่อเช้าเนี่ยแกรับรางวัลอยู่บนเวทีด้วย ผมอ่านชื่อเขาด้วย
ฮะ
อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
พี่ อ่านไปหลายคนเหมือนกันนะคะ
ชื่อของแก ไม่ชื่อผมไม่รู้จัก แต่นามสกุลเขาอะเต็มแน่นอนครับ
ใคร ฮะ
เต็มไม่พอครับ เต็มสั่งด้วยครับ
จะใช่ไหม
ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ
ค่ะ
ถ้ากอไก่รอเรือเขาอ่านว่ากรใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วสอฤาษีอ่านว่าสะใช่ไหมครับ
อ่ะ
รอเรือ
รู้สึกเหมือนจะรู้ตัว
รอเรือสระอีนอนหนูทอทหารรอเรือกลันนะครับ คุณกรสรินเต็มศักดิ์ครับขอเรียนเชิญคุณครูครับ
รางวัลแรกนะคะ
ของร้านแหลมทอง
ร้านแหลมทองนะคะ
ศึกษาพันธ์ครับ
เป็นของคุณครูเมาใช่ไหมคะ นะคะคุณครูนาฏศิลป์แสนสวยนะคะจากโรงเรียนนะคะบ้านหนองคอกนะคะ
ต้องให้ลำมาสิอย่างนี้
หนูว่านะคุณครูเมามาแล้วอีกแป๊บนึงคุณครูหม่อมก็จะมาแล้วแหละดีมากน้องทำได้ดีนะคะ นะคะจากเฮียตีนะคะแล้วก็พี่สาวนะคะซึ่งเมื่อเช้านะคะท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานวันครูท่าตะเกียบของเราด้วยรางวัลที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ รางวัลที่สองนะคะเป็นของนะคะคุณครู ใน เขตคุณภาพที่17ค่ะ
โอ้ คิดว่าเป็นอบต.หรือว่าเป็นกศนนะครับสุดท้ายเป็นเขต17และเป็นผู้ชายด้วย
พี่คะเดี๋ยวโรงเรียนมัธยมสิริวัลจัดอยู่ใน16หรือ17หนูขออนุญาตถาม
ส่วนใหญ่
17อ่ะพอบอก17นะคะ อ่ะนะคะ เป็นสุภาพสตรีค่ะ คุณพี่นาวินยังไม่ใช่คุณพี่นาวิน
มาไหมครับสิริวัณวรีมาไหมครับมา
คุณพี่นาวิน
ออกมากี่โต๊ะครับ1 2 3 3
ไม่ค่ะจะบอกว่าสิริวัลไม่ใช่ลูกหน้าก่อน
เอาซะ
นะคะ สี่พยางค์
สี่ไป
นางก่อน ชื่อโรงเรียนนะคะสี่พยางค์นะคะได้แก่นะคะคุณครู ณภาพรตุ้มสังทองค่ะ
เอาสีเจริญทองอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะโอ้ยอยู่นะคะ
ไม่ อยู่ สมน้ำหน้า
ถ้าเราช้านะคะเราจะตัดสินทันทีอยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
ส มน้ำหน้าน้องส้ม สมน้ำหน้าน้องส้ม
น้องส้มนั่นเองนะคะคุณครูสาวแสนสวยนะคะจาก
เอาตกลงอยู่หรอกเหรอ
โรงเรียนศรีเจริญทองนะคะ
แล้วทำไมไปนั่งโต๊ะหนองปลาซิวบ้าน
หนูก็ กำลังจะถามอยู่อ่ะมาค่ะมามันรวมกันได้ลูกไม่เป็นไรถึงเวลาแล้วมันไหลรวมกันได้เลยนะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณครูส้มด้วยนะคะ ได้รับ ของขวัญไป นะคะ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งน้องส้มแล้วก็ท่านผู้ในการสยามขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ เอาละค่ะยังไงต่อไปคะ
นะครับ มาแล้ว
ค่ะ
มอบรางวัลธรรมดาแล้วนะครับรอบนี้ขอเป็นรางวัลพิเศษ
ค่ะ รางวัลพิเศษนะคะเป็น gift voucher นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อันดับแรกมาเป็น2รางวัลก่อน
ค่ะ
นะครับจากองค์การจากท่านนายกทวีสาธุชาติ
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบ
ซึ่งวันนี้ท่านส่งผู้แทนท่านมา
ขออนุญาตการไปเชิญนะครับท่านรองบุตรดีบัวรุ่งนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบนะครับได้จับรางวัลพิเศษนะครับ2รางวัลด้วยกันครับ
นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นรางวัลของท่านนายกทวีสาธุชาตินะครับฝากท่านรองนายกนะครับนะมามอบขวัญและกำลังใจนะครับกับเพื่อนคุณครูนะครับในอำเภอท่าตะเกียบของเรานะครับ
ซึ่งวันนี้ ท่านติดภารกิจ ขึ้นได้ไหมคะ เกาะลาวดีค่ะแต่เกาะหูก็เกาะลาวเหมือนกันนะคะเชิญค่ะ สองรางวัลค่ะมาเลยค่ะลูก
2 รางวัลครับ
ขออนุญาตคนๆก่อน สองรางวัลค่ะเป็น gift voucher นะคะ
2รางวัลครับ
สองค่ะ
พิซซ่าออกซองมาแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะสองนะคะสองซองนะคะ
ครับผมขออนุญาตปึ๊บครับผม ครูหม่อมครับ นะครับ
ยังไงคะ
อย่างว่านะครับ
เห็นหน้าแล้วก็ทำไมรู้สึกเชิด
อบต.ท่าตะเกียบยังไงรางวัลก็อยู่ที่ท่าตะเกียบครับ
ก็ อ้าวนะคะ นั่นหมายความว่านะคะเป็นเขตคุณภาพที่16ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าเขาจะใส่เสื้อสีแดงด้วยวันนี้
16ใส่สีแดงทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วผมกล้าการันตีได้เลยนะครับเขาเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียน
หล่อที่สุดในโรงเรียน ก็หล่อหลายคนอยู่นะคะเท่าที่ดิฉันได้ดูมาวันนี้
เพราะโรงเรียนนั้นนะครับมีผู้ชายเพียงคนเดียวครับ
ใคร
ไม่เขตของผู้ชายคนเดียว
โรงเรียนไหนคะที่มีสุภาพบุรุษเพียงแค่หนึ่งท่านโรงเรียนไหนคะ ฮะ เออเห็นด้วยเห็นด้วย
น้องปาง
หล่อ หล่อจริง
น้องปางจ๊ะสะกิดคนซ้ายมือหน่อยว่าเขาชื่ออะไร
ฮะ
ถ้าเขาชื่อ จิราวิทย์
โอ้
เรืองสุวรรณ ขอให้เชิญขึ้นมาครับ
ย
นะครับน้องจิราวิทย์เรืองสุวรรณครับจากเรียนบ้านหนองประซิว
เอ๊ นะคะ
ใช่ไหมเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็มีคนเดียว ครับผมเป็นซองของท่านนายกทวีสาธุชาติครับ
ซองจาก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะโอ้มากกว่า8ซองแล้วนะคะตอนนี้นะคะท่านไหนนะคะบอกให้มาแล้วค่ะ1ซอง นะคะจากนะคะ รางวัลนะคะเป็น gift voucher นะคะจากท่านทวีสาธุชาตินะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบนะคะซึ่งวันนี้ท่านเป็นผู้แทนนะคะมอบให้ค่ะ โรงเรียนไหนนะคะ
โรงเรียนบ้านหนองปลาซิวครับ
โรงเรียนบ้านหนองปลาซิว ขอดูอีกโรงสิ
ครับ รับไปรายชื่อลงไปด้วยนะครับนะอย่าใส่กล่องนะครับ
คุณพี่ค่ะ แต่จะว่าไปก็ท่านก็ ขอดูมือหน่อยค่ะ
มือไหน
มือไหนจับคะ
<laughs> ดูซิจะรับละลาบละล้วง
ท่าน
ซะแล้ว
ขอดูหน่อยมือ
ครับผม
ท่านก็ มอบให้กับคุณภาพการศึกษาที่16ค่ะ
อ้าวโอ้
16เหมือนเดิม
ของท่าตะเกียบก็ไม่ไปไหนเลย
และ ขออนุญาตนะคะพูดไม่น่าเชื่อเหมือนกันใส่เสื้อสีแดงขออนุญาตพูดหน่อยบอกสีแดงทั้งหมดเลยเขตคุณภาพ16
ครับผม
และอยู่ที่โรงเรียน อะไรคะ
หมด
โรงเรียนที่มีเขาบอกว่าเป็นมีผู้ชายที่หล่อที่สุดและ โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนไหนที่มีผู้ชายหล่ออีกเอาเราพูดดังๆสิคะโรงเรียนอะไร โอ้ยหนูได้ยินแต่หนองปลาซิวโรงเรียนบ้านหนองปลาซิวค่ะ เป็นนะคะสุภาพบุรุษไปแล้วเพราะมีท่านเดียวนะคะ เป็น half half ได้ไหม ครึ่งหนึ่ง
โอ้ครึ่งหนึ่งมีหลายคนไม่ใช่
นะคะ
เอา
ไม่ใช่นะคะพี่ล้อเล่น
ฝนเลยใจเย็น
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะผู้ที่นะคะได้รับรางวัลนะคะเป็น gift voucher นะคะซองสีขาวนะคะจากท่านทวีสาธุชาติได้แก่นางสาวอังคณาโรงเรียนบ้านหนองปลาซิวค่ะไม่จริงไหมหรอ
ครับแม้
อะไรกันเนี่ยนะคะ
ได้คนเดียวก็ประหลาดใจแล้ว
ใช่
อันนี้ได้สองคนเลยนะครับโอ้ดีใจกับน้องฝนด้วยนะครับนะ
นะคะหัก 30% นะคะให้พิธีกรทั้งสองท่านด้วยนะคะ อะไรจะขนาดนี้นะคะ
ผมไม่อิจฉาใครหรอกครับนะแกมาสองคนแกก็ได้สองคน
อ่ะ
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นหรือยังไงฝนเอาว่าไง
ลูกเอาไปด้วยปีหน้าเอามาใหม่นะคะ
ครับผม ถ้าท่านขึ้นมาแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็จะให้ท่านลงไปคงจะยากครับจะพึ่งครับท่านรองครับท่านรองครับท่านรองครับ
ขอบพระคุณ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านรองขออนุญาตสักครู่ครับนะครับ ครับผมอยากให้ท่านได้มีอะไรพูดคุยกับท่านคณะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะท่านขา ท่านขาขออนุญาตเรียนเชิญอีกสักนิดหนึ่งค่ะทางนี้ก่อนค่ะ